ทางมาฮอดจอดถึงพี่น้องสนามวัดในเรืองศรีอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
เดี๋ยวจัดเขาเรียกว่าอะไรไปทำสัญลักษณ์นะตรงบันไดไว้ให้
นะครับรวมสี่ร้อยกว่าโลครับเบิงฟรีสอดแจ้งพี่น้อง
ไปทำสัญลักษณ์ตรงบันไดตรงพัด
ตอนนี้ศาสตร์อลังการงานสร้างศาสตร์เต็มตั้งแต่หมอลำมาฮอด
บันไดไม่ให้ หลายคน
หมอศาสตร์เต็มตั้งแต่หมอลำบ่ทันมาฮอด
ท่านมองไม่เห็น ท่านมองไม่เห็นก็เลยจะไปทำสัญลักษณ์ไว้
อันนี้บอลนมากมากปลาลอกปลาช้าแตก
เอามาเลย
เพิ่นสิเปิดนะ
นะตอนนี้แดดร่มลมตกแล้ว นะตักก่อนได้ก่อนตักที่หลังได้ที่หลัง นะรางวัลใหญ่ของเรากำลังเริ่มจะออกทยอยกัน นะกำลังมาแล้ว นะแสดงว่าเขายกประกันห้อง
อยู่ติดกับวัดเลยแม่ตลาดกับวัดอยู่ติดกันแต่ตอนนี้คือศาสตร์เต็มสนามวัดแล้วเรือ เบิ้งแม่โอ้ยอ่อนซ่อน นี่นะบอลนนวาเลยฝ่าวมา ถ้าถ้าสีคิดว่ามาเบิ่งหมอลำอยู่แล้วคือปูสาดนี่คือจังไหนแม่ บ่มีแห้งดีดแห้งเดานี่ได้นั่งฟังลำสอดแจ้งถ้า ซากว่านี้ก็คือเต็มหมดแล้วนะบอลนนลงคลิปลงไล่แล้วก็คือสาดเต็มอีหลีนะครับเพิ่นจอบถ่านะครับเบิ่งทะเลสาบนะครับ วัดในเรืองศรีเพชรบูรณ์ เมื่ออื่นอยู่ที่ปักธงชัยทั้งบุญกับเบิงฟี่นะครับวัดหน้าพระธาตุนะครับ ป๊าดพี่น้อง สะออนสะออน สนาม ทะเลสาบ เต็มทุกปีครับ ปีที่แล้วบ่ได้มานะครับแต่ละปีมากกระซิบประมาณเนี่ยพี่น้องนะ คนก็จะเยอะมากนะครับพร้อมแล้วนะครับวัดในเรืองศรีตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเบิงฟีสอดแจ้งครับเมื่ออื่นอยู่ที่วัดหน้าพระธาตุตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเมื่ออื่นกับเบิงฟีครับ นะครับสามทุ่มไปฮอดสอดแจ้งมะมวนซืนโฮเซลน้ำลูกหลานครับสิบปีลำเศร้าปีลำจึงเห็นกวางมะยามบางเขาคือเราได้เห็นหน้าเจ้าเธอเดียวเป็นอีกหนึ่งครั้งที่กลับมาณสถานที่หม่องนี้ นะครับมนุษย์ก็ได้มาหม่องนี้ดูดูได้มาพักแรมพาทีมงานมาพักแรมพร้อม นะครับเอาแม่มามวนซืนโฮเซลครับ เจอกันตอนเย็นครับมาฮอดแล้วฟ้าวมา พี่แม่กล้วยสุกแม่แม่
บุ้งใส่ถุงให้ยายนั่นน่ะ
ตลาดวัดในเรืองศรีพี่น้องยุติดนายุติดงานเลยครับ เป็นอีกครั้งที่ได้กลับมาณสถานที่ตรงนี้ นะครับตะกี้ก็มาพักมา มานอนพักนอนเศร้าสมัยบ่มีงาน มานอนพาเบิก วัดในเรืองศรีเมียนี่พอ เอาขนมแบงหัวหน้าก่อนนะ ไม่เอานี่นะ เอาสองถุงบัวลอยครับ
บัวลอยใส่ไข่ใช่ไหมคะ
ครับเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีฮอตปากหวาน มีฮอตกบฮอตมีฮอตหนู วัดในเรืองศรีวิเชียรบุรีครับ ก็จะเป็นหนังสือนะครับ น้ามีฟักแฟงไหม
ฟักแฟงมีเลย มองไปก็ไม่เห็นเอานู่นมันเป็นถุงไหมถุงใหญ่เลยนู่นข้างในเลย
ประมาณนี้พี่น้อง จ่ายตลาดก่อนครับ